ส่งกำลังใจนักร้องหนุ่มขอโทษแฟนๆ หลังต้องยกเลิกงานกระทันหัน ต้องยกเลิกตารางงานกระทันหันสำหรับนักร้องหนุ่มโต้ง twopee ล่าสุด 17 มีนาคม 2566 เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพเข้าโรงพยาบาล และระบุแคปชั่นว่าตามระเบียบพัก ผมและทางวงและทางค่ายต้องขอโทษทางงาน Pattaya music festival เกาะล้านและแฟนเพลงทุกๆคนที่จะเจอกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ เหตุการณ์จากอุบัติเหตุทำให้กระทบช่วงล่าง กระดูกทับเส้นประสาทช่วงกระดูก L3 L4 ทำให้ไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่ ขอขอบคุณทางผู้จัดและทางทีมททท.ที่เข้าใจ และหวังว่าจะได้เจอกันใหม่นะครับปล.ทุกๆคนรักษาหน้าหล่อสวยแล้ว อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆกันด้วยนะครับ 2023 เลิกแบกอะไรที่มันไม่จำเป็นที่มันหนักเกินกำลังอีกแล้ว ทางทีมข่าวขอให้โต้ง twopee หายป่วยในเร็ววันนะคะ
เหมือนแล้วนะฮะ
เหมือนกระเบนเหน็บเนี่ยปกติ L5 เนี่ย ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะต้องลอยอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้ตรงระดับ L5 ที่คุณหมอสุวิชาญเขาสงสัยจะมีหมอนรองอะไรมากดเนี่ยนิดหน่อย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ